ราชภักดีน้อมกมลมงคลสวัสดิ์ เจิดจรัสเฉลิมชนมงคลหนุน อัญเชิญทิพย์เทพอวยพรบวรอดุล พระเกียรติคุณเกริกล้นผลทวี ยี่สิบแปด กรกฎาคมอุดมสวัสดิ์ ขอไตรรัตนล้ำจำรัดศรีอวยพรชัยทรงพระเกษมเปรมฤดี ปลื้มเปรมปรีจตุพรบวรเทินด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าคณะผู้บริหารและพนักงานโรงแรมเซ็นทราบายเซ็นทราแม่สอด